ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 5 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง ความบริบูรณ์ของพระองค์ภายในเรา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 19 เพราะว่าพระเจ้าพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระองค์ พี่น้องคะ ถึงแม้ว่าอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ จะรู้จักพระเจ้าในฐานะเอลชัดได แต่พระเจ้าก็ทรงแนะนำพระองค์เองต่อโมเสสในฐานะพระเยโฮวาห์ อพยพบทที่ 6 เรื่องนี้มีพื้นฐานมาจากความหวังของพันธสัญญาเดิมที่ถูกเปิดเผยสำแดงในชื่อของอิมมานูเอล พระเจ้าสถิตกับเรา มัทธิวบทที่ 1 ข้อที่ 23 แต่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยแค่อิมมานูเอล แผนการของพระองค์แตกต่างออกไป ดังที่เปิดเผยแก่เราในโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 26 ถึง 27 ว่า คือความล้ำลึกที่ซ่อนไว้หลายยุคและหลายชั่วอายุคน ซึ่งเวลานี้โปรดให้ปรากฏแก่พวกธรรมิกชนของพระองค์แล้ว นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี สาธุการแด่พระเจ้า แผนการของพระเจ้าตั้งแต่ต้นไม่ได้เพื่ออยู่กับเราหรืออยู่ท่ามกลางเรา แต่อยู่ในเราด้วยความบริบูรณ์ของพระองค์ คุณจะต้องเต้นรำ กรีดร้อง และชื่นชมยินดีที่พระเจ้าอยู่กับคุณ แต่จนกว่าความเป็นจริง และการตระหนักรู้ถึงการทรงสถิตของพระองค์จะเกิดขึ้นในวิญญาณของคุณ ชีวิตของคุณก็จะว่างเปล่า ชีวิตแห่งพระสิริของคุณเริ่มต้นด้วยการตระหนักว่าพระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในคุณอย่างแท้จริง เราเห็นสิ่งนี้ในคำอธิษฐานที่สวยงามของเปาโล ในเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 17 ถึง 19 ซึ่งกล่าวว่า ให้พระคริสต์ประทับในใจของท่านโดยทางความเชื่อ เพื่อพวกท่านจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม นั่นเป็นแผนการของพระเจ้าที่นั่น เพื่อให้คุณได้รับการเติมเต็ม เต็มเปี่ยม ด้วยความบริบูรณ์ทั้งหมดของพระเจ้า เหมือนกับที่พระเยซูได้รับการเติมเต็ม ด้วยความบริบูรณ์ของพระเจ้า คุณมีบทบาทในเรื่องนี้ มิฉะนั้นคำอธิษฐานของพระวิญญาณผ่านทางเปาโลในเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 14 ถึง 16 ก็ยังไม่จำเป็น นั่นเป็นเหตุผลที่พระองค์บอกให้คุณประกอบด้วยพระวิญญาณเสมอ และเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 18 ถึง 20 แสดงให้คุณเห็นวิธี และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ คือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้า คือพระบิดา อยู่เสมอ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ในพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระคริสต์ในตัวฉัน คือความหวังแห่งพระสิริ ฉันรู้สึกกตัญญูชั่วนิรันดร์ สำหรับสิทธิพิเศษ ที่ประกอบด้วยพระวิญญาณเสมอ เพื่อชีวิตแห่งชัยชนะ และการครอบครองตลอดวันตลอดเวลา ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันได้รับการนำโดยพระวิญญาณ ประสานกับพระองค์ เพื่อทำให้แผนการ และพระประสงค์ของพระเจ้า สำเร็จในชีวิตของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ชีวิตแห่งพระสิริของคุณ เริ่มต้นด้วยการตระหนักว่า พระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในคุณอย่างแท้จริงนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์